สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้เราจะพามาไหว้พระวัดชนะสงครามนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งมกรานะคะ คนจะเยอะ มากเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ วัดนี้นะคะ ใครมีอุปสรรคนะคะ มีศัตรูนะคะ คิดร้ายนะคะ มาไหว้พระวัดชนะสงครามนะคะ ไปค่ะ ไปข้างในกันนะคะ นี่นะคะ วัดนี้เป็นวัดอารามหลวงนะคะ ชั้นโทนะคะ เข้ามาถึงด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาสักการะผมสมเด็จนะคะ วันนี้เรามาช่วงวันปีใหม่นะคะ คนก็จะเยอะนะคะ นี่นะคะ ช่วงวันปีใหม่คนก็จะเยอะประมาณนี้นะคะ เยอะจริงๆค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโบสถ์นะคะ วัดชนะสงครามนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ คนเยอะจริงๆค่ะวันนี้ วันที่หนึ่งมกรานะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ ไปค่ะ พระประธานนะคะ วัดชนะสงครามนะคะ ชาวบ้านจะเรียกว่าพ่อปู่นะคะ ทรงนี้จะเรียกเป็นทรงปางมารวิชัยนะคะ อย่างนี้นะคะ ไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ มาจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ นี่นะคะ รอยพระพุทธบาทนะคะ